อลงกรณ์คล้ายสีแก้วครับบรรณาธิการนิตยสาร Filmax ครับ ก็ชอบตัวละครนำทั้งสองคนนะครับ ทั้งแอรอน จอห์นสันกับเทเลอร์คิด คือตัวละครสองตัวนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดจะถามว่าชอบใครมากกว่ากันก็บอกลำบาก เพราะว่ามันต้องมาด้วยกันนะครับ คนหนึ่งก็จะเป็นขาว อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆมืดหน่อย คือดูๆแล้วเหมือนกับว่าแทบจะเป็นตัวละครเดียวกัน แต่ว่าแยกมาเป็นสองวิญญาณนะครับ คอยเถียงกันระหว่างความสุภาพสมองอะไรเงี้ยครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นความดิบเถื่อนอะไรเงี้ย หลังๆมานี้รู้สึกว่าหนังโอลิเวอร์สโตนก็อาจจะ บางเรื่องจะดูตั้งใจ สร้างเป็นหนังดราม่าที่ หวังรางวัลเกินไป หรือว่าบางเรื่องก็อาจจะหลุดๆไปบ้าง อย่างวิซันเดอร์อะไรอย่างนี้เป็นบล็อกบัสเตอร์ไปเลย แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นหนังที่ดูสนุกอะครับ คือเหมือนไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องเก่งมากว่าสร้างมาเพื่อเป็นแก๊งสเตอร์แบบ เพื่อต้องหวังรางวัลต้องมาประชันบทบาทกัน คือมันตั้งใจสร้างมาเพื่อความบันเทิงอะครับ คือเป็นหนังดราม่า thriller ที่ดูแล้วก็สนุก ตื่นเต้น แล้วก็ครึ่งแรกก็ค่อนข้างจะจริงจังพอสมควร คือมันเป็นหนังที่ เราไม่ได้เห็นอย่างนี้มานานแล้วครับ คือยุคนี้ไม่ค่อยมีคนสร้างหนังนี้กันแล้วครับ เป็นเหมือนหนังจากยุคบุปผาชนนะครับ มีเรื่องของยาเสพติด เรื่องของความรุนแรง การค้ายา คือสมัยนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ยังสร้างหนังประมาณนี้ได้อยู่ก็คงจะเป็นพวกผู้กำกับเก่าๆที่มีบารมีอะไรอย่างนี้ไปเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ทำเป็นดราม่าจริงจังกว่าออสการ์ไปเลยก็ ไม่มีใครทำแล้ว แต่โอลิเวอร์สโตนก็ทำให้มันเป็นหนังที่ตลาดสนุกได้อะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ผมว่าหนังอย่างเงี้ยไม่ได้ฉายในโรงนานแล้ว หนังที่ค่อนข้างรุนแรง มียาเสพติด มีเรื่องของความรุนแรง มีเรื่องของอาชญากรรม เป็นหนังที่ไม่ได้หาดูกันได้บ่อยๆครับอืมเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ดูง่ายๆกันไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามาเป็นดราม่าอย่างนี้ก็จะค่อนข้างแบบซีเรียสไปเลย จริงจังไปเลย ไม่ได้ทำมาเพื่อความบันเทิงมากมายเท่าไหร่ อันนี้ดูเหมือนกับเขาก็ทำหนังที่เขาเคยทำเล่าเรื่องที่เขาอยากเคยเล่าโดยลีลาสบายๆ คือ Savages อาจจะไม่ใช่หนังที่ ดีที่สุดของโอลิเวอร์สโตนอาจจะไม่ดีเท่ากับงานที่ขึ้นหิ้งของเขาอย่าง Platoon หรือ Wall Street อะไรเงี้ยครับ แต่ก็เป็นหนังที่สนุกไม่ได้ตั้งใจสร้างมาเพื่อหวังชิงรางวัลอะไรเงี้ยครับ เป็นหนังเพื่อความบันเทิงครับ ดูแล้วก็สนุกแล้วก็แต่ว่ายังคงความเข้มข้นในแบบหนังยุค แปดสิบ ของเขาอยู่ เป็นการประสานที่ค่อนข้างโอเคครับคือไม่ดูซีเรียสจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เบาหวิวจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ฉาบฉวย ไม่ได้เป็นหนังแก๊งสเตอร์ฉาบฉวยอย่างเดียว อืม